โอ้โหดีใจหลายเพื่อน นี่เป็นหมากตัว ตอนนี้เป็นตัวเมียครับ อืม ตัวนี้เป็นตัวเมีย ดีใจมากดีใจมากครับเพื่อนๆ คาดไม่ถึง คิดว่าเป็นตัวผู้ นี่ครับดอกตัวผู้จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับดอกตัวผู้ก็จะบาน ครับดอกตัวผู้ จุดข่างกันแล้วครับตัวผู้กับตัวเมีย ปลูกติดกันเลย ตัวผู้ก็จะบานแบบนี้ นี่แต่ตัวเมียก็จะเป็นแบบนี้นี่ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ดีใจดีใจหลายๆเลยเพื่อนโอ้ยอยากได้อยากได้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆ นี่ตอนนี้เคยรุ่นอยู่แต่ว่าสงสัยจะเป็นตัวผู้แบบนี้ดอกดกดก ดกมากเลยเนี่ยดอกดกมากเลย เก็บแกงไปแล้วรอบหนึ่ง ยังดกดกดก เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะดี อืม น่าเสียดายตัวนี้โตด้วย โตด้วยโตด้วย นะครับ